ค่ะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตกันหน่อยนะคะหลายคนก็คงจะเคยได้ยินคำว่าหัวใจติดปีกนะคะคุณผู้ชมคะท่านนายกเองนั่นแหละนะคะนำทีมคณะลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
อา ค่ะ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ปฏิบัติภารกิจนะคะในเรื่องของหัวใจติดปีกอีกครั้งที่อุดรธานีค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะก็ได้เดินทางโดยเครื่องบินมารับหัวใจจากโรงพยาบาลอุดรธานีเพื่อส่งต่อการรักษาไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในภารกิจช่วยชีวิตหัวใจดวงน้อยให้กลับมาเต้นได้อีกครั้งนะคะโดยหัวใจติดปีกเป็นภารกิจที่นายอนุทินชาญวีรกูลได้ปฏิบัติหน้าที่นักบินอาสาช่วยนำอวัยวะบริจาคจากผู้เสียชีวิตไปช่วยผู้ป่วยที่รอรับบริจาคอวัยวะโดยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ปฏิบัติภารกิจกว่า แปดสิบ เที่ยวบิน สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยมากกว่า สองร้อย คนแล้ว โดยภารกิจครั้งแรกหลังรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะเดินทางเข้ารัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลก็ได้บินด่วนไปที่จังหวัดเลยแล้วนะคะเพื่อที่จะนำอวัยวะสำคัญไปช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างน้อย
อืม
เจ็ด รายสำหรับครั้งนี้ก็เป็นเคสบริจาคอวัยวะจากนายทีปกรณ์ทองอ่อนอายุ ยี่สิบแปด ปีบริจาคหัวใจและก็ไตอีกสองข้างนั่นเองค่ะโอ้โหเป็นบุญใหญ่ด้วยนะคะสาธุบุญด้วยเพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเราเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ อืม
อวัยวะของเรามันยังทำงานได้อยู่ถ้ามันมีประโยชน์กับผู้ที่อยู่ต่อไปเนี่ยนะคะก็อาจจะบริจาคอวัยวะได้อันนี้ก็คือแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าในส่วนของพี่เองพี่ก็บริจาคแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อา นะคะ ก็สำหรับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสามารถที่จะทำได้ยังไงบ้าง จริงๆไปที่สถานีขนส่งนะคะ กรมขนส่งทางบกจริงๆเขาก็มีการเปิดให้ในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถไปร่วมกันได้ หากเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด
อืม
เอ่อ สักวันหนึ่ง อ่ะ เราอาจจะคาดไม่ถึงแล้วบริจาคมันมีอวัยวะที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือต่อได้
ค่ะ
ดังนั้นเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะคะ
อืม